หากทวินหา จะมาเอง
วิทยุกระจายเสียงถือเป็นช่องทางสำคัญที่ใช้สื่อสารสร้างความเข้าใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ชุดควบคุมทักษิณสัมพันธ์หน่วยเฉพาะกิจสันติสุข ได้เห็นความสำคัญของการสื่อสารเพื่อสร้างการรับรู้ที่ถูกต้อง จึงจัดตั้งสถานีวิทยุทักษิณสัมพันธ์ขึ้น เพื่อส่งมอบความรู้ข่าวสารและความสุขสู่ประชาชน
ในส่วนของ ที่ตั้งของ ชุดสถานีวิทยุทักษิณสัมพันธ์ของชุดควบคุมทักษิณสัมพันธ์นี้ครับมีจำนวนทั้งสิ้นสิบสถานีครับ ครอบคลุมในส่วนของพื้นที่ สามจังหวัดแล้วก็สี่แล้วก็สี่อำเภอของจังหวัดสงขลาโดยในส่วนของพื้นที่ปัตตานีมีอยู่ สามสถานีครับของในส่วนของทาง จังหวัดยะลามีอยู่สี่สถานีนราธิวาสสองสถานีแล้วก็ที่อำเภอเทพาอีกหนึ่งครับรวมเป็นสิบสถานีโดยในส่วนของวัตถุประสงค์ที่ตั้งขึ้นมาครับก็อย่างที่ได้ นำเรียนไปว่า ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะ ทำการออกอากาศเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารนโยบายต่างๆที่สำคัญให้กับพี่น้องประชาชน ได้ รับทราบในพื้นที่นะครับโดยในส่วนของการเข้าถึงของประชาชนพื้นที่เราต้องยอมรับว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่ส่วนใหญ่ก็ยังใช้ในส่วนของสื่อสถานีวิทยุ อยู่นะครับณปัจจุบันนี้ในเป็น จำนวนที่มากนะครับจากการที่เราได้ลงสำรวจนะครับโดยพบว่าในส่วนของ มวลชนที่เป็นแฟนรายการของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมแล้วก็เป็น ค้าขายซึ่งในส่วนของสื่อต่างๆที่เข้าถึงวิทยุยังเป็นสื่อที่จำเป็นครับ
ปัจจุบันสถานีวิทยุทักษิณสัมพันธ์ออกอากาศครอบคลุมพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ทั้งยังขยายช่องทางการเข้าถึงผ่านระบบออนไลน์ โดยมีเจ้าหน้าที่ทหารและประชาชนในพื้นที่ ร่วมกันทำหน้าที่นักจัดรายการวิทยุ ประชาสัมพันธ์ข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆในพื้นที่ ควบคู่กับการมอบความสุขให้แก่ประชาชนผ่านเสียงเพลงสาระน่ารู้ต่างๆ ทั้งภาคภาษาไทยและภาคภาษามลายูทิน เพื่อตอบสนองการรับฟังของประชาชนในพื้นที่
เป้าหมายของการดำเนินการการออกอากาศของทางสถานีส่วนใหญ่แล้วนะครับจะมุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างความรับรู้นะครับสร้างความปลองดองในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้จะไม่นำในเรื่องของการให้เกิดความแตกแยก นะเราจะร่วมกันสร้างความรักสร้างความสามัคคีและการขยายงานทางด้านมวลชนมุ่งเน้นกลุ่มคลื่นลูกใหม่ชายแดนใต้ผลักดันให้เกิดการจัดตั้งชมรมที่เกี่ยวข้องกันนะและก็ ในด้านของด้านสถานศึกษาในพื้นที่ที่รับผิดชอบ เหล่านั้นกันนะครับในส่วนนี้นำมาเพื่อขยายผลให้เกิดประโยชน์แก่ ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้สี่อำเภอของทางจังหวัดสงขลากันครับ
การเสริมสร้างความเข้าใจสร้างการรับรู้ที่ถูกต้องไปสู่ประชาชน โดยใช้ช่องทางที่ครอบคลุมทั่วถึงช่วยสนับสนุนให้ประชาชนได้เข้าใจแนวทางการแก้ไขปัญหาและพัฒนาพื้นที่ ทั้งยังเข้ามามีส่วนร่วมสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืน ทีมข่าวศูนย์ประชาสัมพันธ์ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้ารายงาน